อีซูซุอีเทิร์นสวัสดีครับ วันนี้เนพามาชมในส่วนของ อีซูซุ MU-X The Next Peak รุ่น อาร์ เอส นะครับ จุดสูงสุดใหม่ของดีไซน์สปอร์ตว่าจะมีอะไรพีคๆให้พี่ได้ติดตามรับชม วันนี้เนจะพาไปเจาะลึกแล้วไปดูกันเลยครับ นี่เลยครับ สีที่เนพามาชมวันนี้ก็เป็นสีเทา Eiger Opaque ใหม่นะครับ แล้วเรามาดูความพีคของรุ่น อาร์ เอส กันดีกว่านะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ได้ทำการดีไซน์ในส่วนของกระจังหน้าแบบ Black Diamond Grille เพิ่มความสปอร์ตด้วยในส่วนของโลโก้ อาร์ เอส ให้เรากับไฟหน้าที่มีความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวแบบ Dynamic Blade กรอบไฟตัดหมอกเพิ่มในส่วนของสีดำเงาเข้ามาตัดกับตัวรถ ในส่วนของด้านข้างจะเป็น Air Curtain เสริมความเป็น Aerodynamic ให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างตัวรถกันต่อเลยนะครับ เรามาเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของตัวล้อแม็ก ตัวนี้ดีไซน์ออกแบบมาใหม่ ล้อแม็ก ห้า ก้านเป็นสีดำเงา รับกับยาง Bridgestone ซีรีส์ สองหกห้าทับสี่สิบ เป็นขอบ ยี่สิบ นิ้วนะครับ มีการตกแต่งนะครับในส่วนของตัวคิ้วล้อนะครับเป็นสีดำเงา ถัดมาด้านบนของข้างๆตัวผมนี้จะเป็นในส่วนของโลโก้ อาร์ เอส ทำให้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นเลยนะครับ ชายบันไดด้านข้างตัวรถ ตัวนี้จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ มีเฉพาะในส่วนของรุ่น อาร์ เอส เท่านั้น ด้านหลังของเรานะครับ ดูรวมๆแล้วมีการดีไซน์ออกแบบมาใหม่ค่อนข้างเยอะมากนะครับ หลักๆเลยนะครับ สปอยเลอร์ด้านหลังตัวนี้จะมีขนาดที่ยาวขึ้น ฝาท้ายของเรานะครับดีไซน์ใหม่ให้รับกับในส่วนของตัวชุดไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายก็ดีไซน์ใหม่เหมือนกัน จะเป็นในส่วนของระบบไฟ แอล อี ดี ทั้งหมดเลย มาพร้อมกับตัวคาดเอว สเกิร์ตด้านล่างสีดำเงาทำให้รถดูมีมิติมากขึ้นนะครับ หลังคาตัวนี้เป็นสีดำเงาเหมือนกันทำให้รูปทรงตัวรถเวลาขับขี่แล้วดูมีมิติสวยงามมากยิ่งขึ้นโดดเด่น หลังจากที่ดูภายนอกมาหมดแล้วนะครับ ก็ทีนี้ถึงคิวภายในห้องโดยสารกันบ้าง รุ่น อาร์ เอส ตกแต่งภายในห้องโดยสารเป็นสีโทนดำสวยงามมากนะครับ ปีนี้นะครับรุ่น อาร์ เอส เพิ่มในส่วนของตัวพวงมาลัยไฟฟ้าเข้ามาให้ทำให้การขับขี่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เพราะมีขนาดที่เบาในความเร็วต่ำรอบความเร็วสูงก็จะมีความหนึบๆมากยิ่งขึ้นนะครับ เข้าโค้งได้สบายเลยนะครับ จุดเด่นอีกหลักคือกล้องรอบคันนะครับ หรือว่ากล้อง สามร้อยหกสิบ องศาของเรานะครับทำงานคู่กับในส่วนของระบบ เอ ดัส Gen ใหม่ สิบเจ็ด ระบบสามารถช่วยในการขับขี่ปลอดภัยได้มากยิ่งขึ้น คอนโซลด้านหน้านะครับ เปลี่ยนจอมาใหม่ให้ แผงคอนโซลด้านหน้า มีการตกแต่ง Ambient Light เป็นไฟสีแดง มีทั้งคอนโซลหน้าและก็แผงประตู รุ่น อาร์ เอส ของเราได้มีการปรับแต่งตัวเบาะเดินด้ายใหม่ สีเบาะเป็นโทนสีดำโอบกระชับ เวลานั่งแล้วรู้สึกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ พร้อมกับโลโก้ อาร์ เอส ตรงหมอนเบาะ เวลาเราถ่ายรูปเซลฟี่อย่างเงี้ยก็จะติดในส่วนของโลโก้ อาร์ เอส ไปด้วย ดูแล้วเก๋ไปอีกแบบหนึ่งครับ เป็นยังไงบ้างครับกับความพีคในรุ่นของ อาร์ เอส ของเรา ถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจทดลองขับ สามารถติดต่อลงทะเบียนได้ที่ อีซูซุ อีเทิร์น ทั้ง เก้า สาขาของเราเลยนะครับ แล้วเจอกันครับ